ดอกส่ำใดที่เฮาเริ่มเก็บได้ครับอ้าย
นี่ครับ เข้ามาใกล้เลยครับนี่
ครับ
เก็บดอกมันตุ่มจังซี่นะครับ
ครับ
วิธีการเก็บเลยครับ จับสองใบคู่จังซี่ครับ จับสองใบคู่ เหยียบเหง้าไว้หน่อยหนึ่ง บ่เป็นดินทรายครับ ดึงมาจังซี่ ถอดออกมา
ลักษณะ ขึ้นมาจังซี่เลยครับ
แม่นครับ ดอกลักษณะเพิ่นสิได้ คือเป็นหยังคือจับสองใบคู่ จับเพื่อดึงขึ้นมาเพิ่นจะได้ขายาว คันเฮาดึงกาบเดียว อาจสิขาดช่วงนี้ คันจับดึงสองขึ้นมาทั้งเบิดได้ ขึ้นได้ขาเพิ่นจะได้ยาว ความกรอบความหวานอยู่ที่ขา นี่แหละครับ
ครับ
เวลาเอาขึ้นมาแล้ว เราก็มาตัดครับ ความกรอบความสดเนี่ยมันอยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับ ตัดกาบออกจังซี่นะครับ ตัดใบเพิ่นออกข้างเดียวกาบผมจังซี่ครับ
อ๋อ นี่เขาขายชุดนี้เลยบ่อ้าย
แม่น ชุดนี้นะเขาขาย
เขาขายอย่างใด ขายเป็นโลหรือขายเป็น
ส่งให้แม่ค้าเป็นกิโลครับ แต่นักสินะ บ่ลอกกาบอะ
ครับ
50 ถึง 60 บาท
กิโลละ 50 บาท
แม่น โอ้ ก็แพง 50 ถึง 60 บาทครับ
แพง
ถ้าลอกกาบอยู่ที่ 80 บาท ลอกกาบคืออีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผม
อีกแบบหนึ่ง
ทำจังซี่นะครับ มันขายคือผม
เอา เขาเริ่มกินตั้งแต่ตอนไหนอ้าย
เอา นี่ครับ เริ่มจากขาเลยเอากาบออก
ครับ
อันนี้ก็เอาออกอีกอันหนึ่งครับ นี่เขาเอาออกมา เนี่ยครับ มันที่ขาวจังซี่ เขาจะขายสองแบบ แบบบ่ลอกกาบ แบบคันแบบบ่ลอกกาบเป็นจังซี่
ครับ อันนี้คือ 80 บาท
80 บาท
โอ้
อันนี้คือผมกินในเมืองเลย มันปลอดภัย มันบ่มีศัตรูพืชหยังละ
อ๋อ ก็คือกินได้เลย
เอาลองมาครับ มันจะจริงๆ ออกหวานๆ หน่อย
เอากินสดได้เลยเนาะ
มา
เอาต้มก็ได้
ความหวานสิเบิดเลย
อ๋อ
คันสุกแล้วความหวานสิไปเบิดฮอดดอกเลย มันสิหวานกว่านี้
อ๋อ
จุดเด่นของกระเจียวหวานก็คือ เขาให้ดอกเก็บได้ซุมื้อ ระบบน้ำนี่ตัดออก เขาจะบ่ได้ใส่ระบบน้ำ
ครับ
อันนี้ก็คือเขาจะบ่ได้ใส่นะครับ แต่ว่าดอกเขาให้ได้ซุมื้อ เก็บเช้าเก็บแลง ข้อดีของเขานะครับ เก็บได้ ถ้าเป็นปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 จังซี่ เก็บได้ถึง 6 เดือนเลยครับ ฤดูกาลของเขาจริงๆ อ่ะ ถ้าเป็นเว้าถึงปี 2 ปี 3 ปี 4 นะครับ หลังสงกรานต์อยู่ทางสวนเนี่ยเริ่มทยอยเก็บก็คือเป็นดอกดินก่อนครับ ดอกดินเก็บอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นเป็นดอกกลางต้นอ่ะ คือเก็บได้ 6 เดือนเลยครับ ยาวได้ครับ ท่านถามมาได้อ่ะ ดีครับ ขายดอกของผมนะครับ ต่อมื้อแบบตายโตตอนเนี้ยคือตายโต ต่อมื้อเกือบ 2,000 ต่อมื้อครับ
2,000 ต่อวัน
ต่อวัน ก็คือมันออกบ่ทันหลายเนี่ย ถ้าออกได้ก็เป็นเดือนหน้า สิงหา กันยา
ครับ
ออกหลายที่สุดกับมื้อละ 2,000 เกือบ 3,000 ต่อมื้อ
แล้วอ้ายเอาไปขายอยู่ไสอ้าย
กระเจียวเนี่ย เขาไม่มีที่รับซื้อนะครับ อันนี้คือมันคืออ้อยเนี่ย เขามีโรงรับซื้อนะครับ แต่ว่ากระเจียวบ่มี แต่ว่าทุกตลาดทุกอำเภอทุกจังหวัดเขารับซื้อกระเจียวกันอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราไปหาแม่ค้าเอง ถ้าเห็นซ้ำนี่นะครับ ตอนแลงครับ มันจึงเก็บได้ มันสิเก็บได้ ลักษณะของเขาสิบานออกมาจังซี่ครับ นี่ซ้ำเลยครับ จังสิเก็บได้ซ้ำนี่นะครับ ซ้ำนี่เอาไว้เก็บตอนแลง มันบ่โดนนะครับ ใช้เวลาบ่โดน มันสิบานออกมาครับ มันบานออกมาจังซี่เนี่ย ตูมออกมาจังซี่ครับ มื้อแลงเก็บได้เลยครับคือเป็นหยังเก็บเช้าเก็บแลง
อ๋อ
ซุมนี่เฮามาเก็บยามเช้าบ่ต้องเอา ถ้าตอนแลงมันโผล่มา